จ้าเพื่อนๆ สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายกับตาพาเพื่อนๆ มาเบิ่งเนาะจ้า บ้านใหม่สันติ มาเบิ่งโดมเด้อพี่น้อง นี่โดม โดมเขาตากของน่ะ ชาวบ้านใหม่สันตินะเขารวมกันเนาะ นี่อยู่ข้างหลังเห็นบ่ โดมเอาไว้ตากของจ้า จะเป็นปลาแดดเดียว จะเป็นเนื้อ หรือจะเป็นผักอิหยังสักอย่าง ข่า ตะไคร้ ขิงไค ใบมะกรูดเนาะ ถ้าอยากตากเอาไว้ให้เป็นตากแห้งเป็นสมุนไพร เพิ่นก็มาตากในนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวจะพาเข้าไปเบิ่งข้างในเนาะ ข้างนอกมันจะเป็นกระจกพี่น้อง ข้างในมันจะเป็นมุ้งลวดเนาะ เขาก็จะทำโต๊ะ โต๊ะยาวๆ เอาไว้ตากข้างในเนาะ แมงวันหรือว่าอิหยังก็บ่มีเข้ามาตอมดอกเด้พี่น้อง สะอาดสะอ้าน มีโต๊ะเป็นแถว โต๊ะอลูมิเนียม อยู่ข้างในเนาะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปชมดูว่าจะเป็นจั่งใดข้างในเนาะ นี่ มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่งข้างใน ตานั่งรออยู่ ตายืนรออยู่ มาเบิ่ง พู้น เบิ่งข้างในพี่น้อง เขาเฮ็ดโต๊ะ โต๊ะยาวๆ พู้น อันเขาตาก ตอนนี้เขาก็ตากเนื้ออยู่พี่น้อง พู้น เนื้อแดดเดียวนี่ ก็เห็นโต๊ะสูงแค่เอวเลยพี่น้อง ทำเป็นแถวโต๊ะ อยากตากอิหยังก็ได้ ข้างในมันจะฮ้อน ฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนนี่ ฮ้อนอย่างคักเลยนี่ ข้างนอกมันมีแผ่นกระจกเนาะ กระจกพลาสติกเนาะ ข้างในมันจะเป็นมุ้งลวด ตากอิหยังก็แห้งไวเนาะ เขาจะมีปลาแดดเดียวหรืออิหยังก็ได้เนาะพี่น้อง นี่เบิ่ง อยู่ข้างในเข้าไปฮ้อน ฮ้อนพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งเด้อนี่ยาย ประตูจะเข้าไปบ่ได้ดอกนี่ เขาล็อกไว้เนาะ ก็อยากเข้าไปถ่ายให้เห็นชัดๆ อยู่ แต่ว่ายายก็บ่กล้าเปิดของเขาเนาะ เพียงถ่ายให้เบิ่งข้างนอก แนมเข้าไปมันก็เห็นอยู่ นี่มันกว้างอยู่พี่น้อง ผู้ชาวบ้านเนาะ ไผอยากมีหยังมาตากก็มาตากทุกอย่าง จะเป็นกล้วยตากแห้ง หรือจะเป็นหมูแดดเดียว หรือปลาแดดเดียว หรือขิงไคข่าตะไคร้เนาะ ตากเอาไว้เฮ็ดสมุนไพรพี่น้อง ก็เข้ามาตากใน โอ้ย ยังร้อนเลยเด้อพี่น้อง เข้าไปข้างใน เพราะมันอบเอาไว้เด้ นี่เขาก็ล็อกประตูไว้เนาะ เพียงแต่มองเข้าไปข้างนอกเนาะ ตา ตาผู้ยืนรอ <laughs> ผู้แนมเข้าไปเห็นเนื้อแดดเดียวว่าซั่น พู้น มันเป็นโค้งหลังคาโค้งพี่น้อง อันนั้นก็สุด จะมีไฟฟ้านำเด้อ เวลาหน้าหนาวปุ๊บนี่ เขาจะเปิดไฟอุ่นๆ นะ มันมีไฟเข้าไปอยู่ในนั้นเด้ ห้องอบมันเนาะพี่น้อง เวลาหน้าแดดหน้าร้อนแบบซี้น่ะ เขาก็บ่ได้ใช้ไฟดอกพี่น้อง เขาก็แดดมันร้อนร้อนเด้อพี่น้อง ตากหยังก็แห้ง แห้งไวดีพร้อมยัง ชาวบ้านเขาก็รวมหัวกัน รวมตัวกัน <laughs> มันรวมหัว ยายก็เว้าผิดเว้าถูก รวมตัวกัน ว่ามีความคิดว่าอยากจะทำโดมเอาไว้ตากของในหมู่บ้านเนาะ บ้านใดมีของก็เอาไปตากในนี่เนาะ ถ้าสมมติว่าบ้านอื่นเขามาขอตากเนี่ยมาเช่าเด้พี่น้อง มาเช่า เช่าตากเด้ เช่าเป็นวันหรือเป็นอะไรอย่างสักอย่างนึงนี่แหละบัดที่นี่แต่บ้านเจ้าของก็บ่ได้จ้างแหละเนาะแนวมันเพิ่นมีส่วนร่วมนำกันเนาะ เบิ่งดูข้างในโอ้ยายเคยเข้าไปตากอยู่มันร้อนร้อนด้วยยายค่อยเคยเอาไอ้หยังกระชายกับข่า กระชายเนาะเอาเฮ็ดเป็นเว้นแล้วเปิดบ่ได้ดอกเด้ประตูเลื่อนออกมาน้อยๆอยู่แต่ว่าเขาก็ล็อกไว้บ่กล้าเปิดของเขาเนาะ ถ้าเข้าไปข้างในลองเปิดดูแยมบ่ดูกระตา มันเปิดบ่ได้ของเขาเจ้าของเขาบ่อยู่ <laughs> เขาเพียงแต่เขาตากไว้เวลาแห้ง 2-3 มื้อหรือมื้อนึงเขาก็มาเก็บ ถ้าว่าเนื้อแดดเดียวพี่น้องเอ้ยบ่พอแดดดอก มันแห้งแล้วล่ะ ลองเข้าไปข้างในโอ้ยร้อนฟ้าวตากฟ้าวออกมาได้พี่น้องมันร้อน อย่างดีเลยแล้วนี่เขามีงบทำเอาไว้ ชาวบ้านทุกคนมีหยังก็พากันมาตากอยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่เห็นไหมรูปโค้งข้างนอกจะเป็นกระจก พลาสติกกระจกนะแบบฮ้อนๆข้างในนี่จะเป็นลวดเนาะพี่น้อง กระแตงลวดมุ้งลวดนะในโต๊ะก็จะเป็นมุ้งลวดคือกันแหละเป็นแถวไว้พี่น้องนี่เบิ่งรูปทรงมันพี่น้อง ผู้ใหญ่ลูกบ้านก็ช่วยกันออกงบออกอะไรมีมาเขาก็ซอยกันเฮ็ดเอาไว้ตากของเนาะพี่น้องเนาะ ที่ตากหยังก็ได้ไผมีหยังก็เอามาตากนำกัน ตากบ่ได้แต่มันสำปะหลังพี่น้อง <laughs> ไผมีปลาก็มาตาก ไผมีหมูแดดเดียวก็มาตาก ไผเอาตะไคร้มาซอยตากไว้เป็นสมุนไพรก็มา เอามาตากนำกันพี่น้องนี่เบิ่งรูปทรงข้างนอกพี่น้องยาวเติบอยู่เด้ ยาวเติบอยู่กว้าง มันหลายห้อง 5-6 ห้องไปแหละพี่น้องยาวโต๊ะข้างในนี่เป็นแถวแหละนี่อยู่ข้างนอกนี่รอบนอกพี่น้องนี่รอบนอกเขา รอบนอกโดมเขาเอิ้นโดมพี่น้องโดมตากของ นี่โอ้ยตากหยังก็ได้พี่น้อง มีหยังก็เอามาตากนำกันนี่มันอยู่เลาะเขาพี่น้องเขาบ้านใหม่สันตินี่เลาะข้างนี่เห็นบ่ยายถ่ายเลาะข้างเนาะนี่มันจะเป็นเขา ตัดถนนออกจาก มาทางบ้านใหม่สันติเนาะมันมีสมัยแต่ก่อนนี่เขาตัดถนนอันนี้ช่องทางเข้ามาพี่น้อง มันจะมีหินอยู่สองข้างเข้ามาที่โดมพี่น้องนี่ตาก็เอารถมอพ่วงมาจอดไว้ตรงนี้ยายกับตาก็เลยเข้ามานี่ยายจะถ่ายออกไปเห็นอีกเนาะถ่ายออกไปข้างนอกอีกให้เบิ้งนี่อยู่เลาะทาง นี่หินพี่น้อง นี่หินสองก้อนนี่ซ้ายขวาพี่น้องหินบักใหญ่เลยแหละก้อนบักเอฟเลยแหละพี่น้องเบิ้ง หินใหญ่นี่โอ้ยเข้ามาข้างในเนี่ยเย็นจ้อยแล้ว พูนตายังสงสัย ย่างเข้าไปเบิ่งอีก เอา พู้น ตาสงสัยอิหยังอีกเนาะ ย่างเข้าไปเบิ่งอีก โอ้ เพิ่นไปเก็บขากล้องพี่น้อง ยายหนีมาจากขากล้อง ดู เห็นบ่รูปร่างโดมของเขาพี่น้อง นี่ ที่สถานที่ตากของแห้งพี่น้อง ตากพริกอะ สองแดดแห้งกรอบเลยแหละพี่น้อง ตากอิหยังก็แห้งดี เพราะว่าหยังแมงวันมดอิหยังบ่มีเข้าเลยแหละ สะอาดสะอ้านพี่น้องข้างในเนาะ สะอาดมากเลยแหละ ข้างในบ่มีหยังเข้าไปได้ แม้แต่มดตัวเดียวก็เข้าไปบ่ได้พี่น้อง แมงวันตัวเดียวก็เข้าไปบ่ได้ดอก มันฮ้อน ฮ้อนอย่างมากเลยเด้อ นี่โดมอันนี้ ยายก็เคยเข้าไปตากอยู่ เอาใบมะกรูดไปตาก โอ้ย สองแดดเท่านั้นแหละพี่น้อง แห้งกรอบ มาดูทางข้างนอกบัดนี้ นี่ มาดูทางข้างนอกเด้อ ยายสิพามาเบิ่งทางออกบัดนี้ อ่ะ ตามารอหรือตามารอยายก่อนเด้อตาเด้อ เดี๋ยวยายถ่ายจักแป๊บหนึ่งก่อน ยายสิพาถ่ายเบิ่งธรรมชาติ เลาะทาง เลาะโดมก่อน เบิ่งธรรมชาติก่อนพี่น้อง ในหมู่บ้านเขา อยู่บ้านใหม่สันติพี่น้อง นี่ดูโขดหินเพิ่น ก้อนหินบักใหญ่บักเอฟเด้อพี่น้องเด้อ ไป ยายจะพาไปเบิ่งก่อนบัดนี้ ยายจะออกไปทางถนนเด้อบัดนี้ ถ่ายโขดหิน นี่โขดหินนี่ มีช่องทางเข้ามาที่โดมพี่น้อง โขดหินอยู่ทั้งสองข้าง ข้างทางเข้ามา เหมือนกับซุ้มประตูอะพี่น้อง นี่ หินบักก้อนบักเอฟเลยนะพี่น้อง คือหยังเห็ดหลินจือนี่ <laughs> ใต้หินนี่เย็นเย็นเด้พี่น้อง ลองไปนั่งเถอะ ยังเย็นสบายเลย ยายก็จะพาย่างเลาะไปอีกนี่ เบิ่งก้อนหินก้อนใหญ่พี่น้อง เบิ่งเถอะ โอ้ย ก้อนหินบักเอฟนี่เด้ สูงก็สูง แต่ก่อนเขาเขียนไว้ว่า ห้ามยกเล่น เขาว่า โอ้ย ยายก็มาเห็น โอ้ เขาเขียนไว้ห้ามยกเล่น เขาว่า <laughs> จักไผ แต่ตอนนี้เขาเขียนว่าทางเข้าพี่น้องนี่ ทางเข้าโดมแล้วนี่ นี่เขาเขียนไว้ทางเข้าโดมว่าซั่น ทางเข้าไปตากของนะ เขียนไว้ในก้อนหินพุ้นนะ ก้อนหินก็สวยงามพี่น้องเอ้ย สูงเทอเลอ พอเป็นตึกสองชั้นพุ้นแหล้วพี่น้องพุ้นน่ะ สูงเป็นเหิบขึ้น โอ้ ให้ตานั่งรออยู่หั่นก่อน มาดูข้างขวาบัดนี้ นี่อีกก้อนหนึ่งพี่น้อง มา อันนี้ต้นแจ้งพี่น้อง ต้นแจ้งมาอยู่ติดกับโขดหินเนาะ อยู่ติดกับก้อนหินใหญ่ คือต้นแจ้งจ้ะพี่น้อง เอา ยายก็จะเดินไปเลาะทาง อันนี้ก็ข้างทาง มันเขาก็บ่สูงปานใดดอก เขาบ้านใหม่สันติพี่น้อง นี่ มาเบิ่งอีก นี่ เบิ่งก้อนหินบัดนี้ ยายถ่ายระยะไกล ให้เบิ่งก้อนหินชัดๆเนาะ โอ้ ก้อนหินงามๆเด้พี่น้อง มันคู่กัน นี่เขาจะเขียนไว้ว่า บ้านใหม่สันติเด้นี่ ลองไปเบิ่งใกล้ๆเด้อ นี่หินงามๆพี่น้องเอ้ย มานั่งถ่ายรูป อย่างดีเลยแล้ว นี่ หินบักงามหนึ่งนี่ ข้างบนมันจักมีหยังแหน่ บ่เคยขึ้นไปเนาะ นี่เขาจะเขียนไว้ว่า บ้านใหม่สันติเด้อพี่น้อง นี่ หินบ้านใหม่สันติ ดูตัวลายเขา ลายเขางามๆเด้ อันนี้ก็สูง นี่ ยังสูงเลยแล้วนี่ สองข้าง สองก้อน นี่ หินบักเอฟเลยพี่น้องพุ้นน่ะ เอ้ย อย่างสูงอย่างงาม มาเบิ่งใกล้ๆงามคักเด้อ ถ้ามาเบิ่งมาเห็น อันนี้ก็จะมีต้นแจ้งอยู่ข้างทาง อันนี้ทางไปบ้านใหม่สันตินู่น ไปไกลๆหน่อยพี่น้อง อันนี้ทางบ้านใหม่สันติ มันถึงโขดหิน ก้อนหินสองก้อนก่อน ก่อนจะเข้าบ้านใหม่พี่น้อง พุ้น ตารอยายแล้ว